สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ คลิปสาธิตการใช้งาน PyQGIS คลิปนี้จะอธิบายถึงการใช้ Processing Toolbox นะครับต่อจากคลิปที่แล้ว โดยที่เราจะนำเสนอวิธีการคลิปข้อมูลนะครับคลิปข้อมูลก็คือการตัดเส้นนะครับ โดยใช้ Polygon นะก็จะเป็นอะไรที่ง่ายๆ แต่จะสาธิตให้เกิดแนวคิดนะครับ เพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้ต่อนะครับ เมื่อเราสามารถเข้าใจตรงเมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วเราสามารถที่จะนำตรงนี้กระบวนการตรงนี้นะครับ ไปรันแบบ batch file ได้นะฮะโอเค เราก็จะพูดถึงว่าเรามี processing toolbox อยู่ตรงนี้นะแล้วเราต้องการที่จะคลิปข้อมูลนะครับโดยที่เรามีอันเนี้ยนะฮะมีถนนนะในเมืองพิษณุโลกเมืองพิษณุโลกอยู่นะที่ที่เราเลือกมาแล้วก็มี buffer นะครับของถนนอยู่แล้วเราต้องการจะคลิปแค่เส้นเนี้ยอย่างง่ายๆอย่างเงี้ยนะฮะโอเคเราก็ยังไงฮะเราก็พิมพ์คลิปตรงนี้นะฮะแล้วก็เราจะใช้ของอะไรใช้ของ native QGIS นะครับหรือว่าใช้ของ GDAL ใช้ของ Saga ก็แล้วแต่นะฮะเราใช้คลิปตรงนี้แล้วกันนะครับ basic ไปเลย แล้วก็เราก็เลือกนะครับ ตรงนี้เราได้สร้างละได้สร้างตัวแปรมา สาม ตัวนะครับ in layer clip layer out layer นะครับ in layer คือตัวนี้ถนนนะครับที่เป็นลาย แล้วก็ clip layer คือ buffer ที่เป็น buffer ของ segment ใด segment หนึ่งนะฮะตรงนี้ของถนนนะก็เราก็ in layer เลยนะฮะ in layer in layer ก็เป็น select ตรงนี้แล้วก็ overlay overlay ก็คือ clip layer นี่คือ buffer นี่นะ buffer ตัวนี้ แล้วเราก็ลองรันเพื่อจะเอาโค้ดใน history นะ โอเค นะครับ เราก็นี่คือคือผลลัพธ์ของการคลิปนะครับของการคลิป แต่ทีนี้เราอยากได้โค้ดนะครับ เพื่อที่จะนำมาปรับแก้นำมารันนะมันก็จะมีเวลาบอกนะครับว่าเรารัน processing tool เนี่ย เรารันไปเมื่อไหร่นะฮะมันจะมี ยี่สิบ ห้าสิบเอ็ด ก็คือเนี่ยตรงเนี้ยที่เราเพิ่งรันไปเนี่ยนะสองทุ่มโอเคเรา copy มาโอเคนี่ต่อไปแล้วก็ปรับแก้นะครับ ให้มันดูง่ายๆนะโอเค จากตรงนี้ จากตรงนี้เราก็เอาเป็น in layer นะ แล้วก็ ตรงนี้ in layer in layer in in layer แล้วก็ backslash นะครับ แล้วไอตัว overlay นะ overlay เราก็ใช้ นะ clip layer นะฮะก็อย่างง่ายๆ output เราไม่เอาเก็บไว้ใน memory ละนะฮะแล้วก็จะเอา เก็บไว้เป็นไฟล์เลย ก็ได้นะครับ เก็บไว้เป็นไฟล์เลยก็ได้ ทีนี้เราจะแสดงผลลัพธ์ iface เข้ามานะครับ add vector layer นะ add vector layer ก็เอา เอาเนี่ยอันนี้คือผลลัพธ์นะครับ จากการคลิป ก็ โอ จี อาร์ โอ จี อาร์ นะครับ ตรงนี้ นะแล้วเราก็รันลองดูนะ นะนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้มานะครับ แล้วมันก็ add เข้ามานะครับ ในหน้า map ของเรา นะครับ นี่ก็ เป็นการใช้ Processing Toolbox โดยใช้คำสั่งคลิปนะครับของ Native QGIS ครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ